ชาวเน็ตเกาหลีค่ะ ยื่นคำร้องนะคะ ขอแบนไอดอลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเล EXO นะคะ รวมถึงวิกตอเรียค่ะ แล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะคะ ก็เกิดจากความขัดแย้งค่ะในประวัติศาสตร์นะคะทำให้ชาวเน็ตเกาหลีใต้ค่ะ ได้ยื่นคำร้องนะคะ ให้แบนเหล่าบรรดาไอดอลค่ะ อาทิเช่นเล EXO แล้วก็วิกตอเรียนะคะ รวมถึงนะคะเฉิงเซียวคอสติกเกิร์ลค่ะ และก็คนอื่นๆนะคะ จากการโปรโมทในเกาหลีค่ะ ก็ตามรายงานนะคะว่าชาวเน็ตเกาหลีค่ะ แสดงความโกรธนะคะในช่วงหลายวันที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากไอดอลจีนในวงการ K-POP นะคะ เริ่มมีการสนับสนุนค่ะ เพื่อระลึกถึงการมีส่วนร่วมทางทหารนะคะ ของจีนในสงครามเกาหลี โดยในคำร้องของชาวเน็ตค่ะ มีการโต้แย้งนะคะว่า อยากเห็นคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์ ยังคงโปรโมทในเกาหลีใต้คำร้องนะคะยังระบุด้วยว่าฉันยังคงผลิตสื่อโฆษณานะคะ ชวนเชื่อเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ และยังสร้างหนังและก็สารคดีออกอากาศในช่วงไพรม์ไทม์ในทีวี เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมนะคะที่ผ่านมาค่ะ เวลา 21:55 น.นะคะ ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ คำร้องนี้นะคะมีผู้ลงชื่อกว่า 11,711 คนค่ะเรียกว่านะคะตอนนี้ค่ะ ชาวเน็ตเกาหลีเดือดนะคะ ที่เหล่าบรรดาไอดอลนะคะ ที่มีเชื้อสายจีนค่ะ มีการโปรโมทนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับการสนับสนุนนะคะ การระลึกถึงการมีส่วนร่วมทางการทหารของจีนในสงครามเกาหลีนั่นเองค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากที่นี่ entertainment.com นะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า